สวัสดีครับนี่คือเดินหน้าประเทศไทยเรื่องของสถานการณ์การสูบบุหรี่ในประเทศไทยชนชั้นกลางในเมืองส่วนใหญ่อาจจะบอกว่าดูเหมือนว่าพื้นที่ในการสูบพื้นที่ของคนที่สูบบุหรี่นั้นจะมีน้อยลงแต่ก็มีตัวเลขที่น่าตกใจนะครับเพราะว่าวัยรุ่นคนรุ่นใหม่แล้วก็สุภาพสตรีนั้นสูบมากขึ้นทีนี้ในภาพใหญ่ๆเราจะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างไรมีตัวบทกฎหมายที่คงจะต้องมามองให้เห็นถึงความคืบหน้าซึ่งเป็นการเคลื่อนตัวเป็นการเคลื่อนไหวของหลากหลายองค์คาพยพโดยมีกระทรวงสาธารณสุขนั้นเป็นแม่งานในการขับเคลื่อนนะครับวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับจากท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับท่านนายแพทย์อำนวย กาญจนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอภิรักษ์ครับ
บุหรี่ที่ผ่านมาดูเหมือนว่าพื้นที่ของคนสูบเนี่ยน้อยลงไปไหนมาไหนใครสูบบุหรี่ก็โดนหน้ารังเกียจเนี่ยที่ผ่านมาเราทำได้ดีขนาดไหน
เรื่องนี้มีความเป็นมานะ
ครับ
แต่เดิมนี่เรื่องการสูบบุหรี่นี่ถือว่าเป็นเรื่อง ค่อนข้างจะปกติ
อืม
ของสังคมไทย
ทันสมัยเห็นได้ทั่วๆไปยุคพ่อยุคแม่ผมเนี่ยทันสมัยมาก
โดยเฉพาะ วัยรุ่นนะหรือผู้ชายนะเรื่องของสูบบุหรี่นี่ถือเป็นเรื่องธรรมดามาก
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ออกมาในแนวที่ว่าเออดูทันสมัย
ครับ
ดูโก้อย่างนี้นะฮะ
ครับ
ทีนี้ก็มาเริ่มเมื่อประมาณสักปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ก็เริ่มมีกระแสนะการตื่นตัวของ
อืม
ทั้งทางกลุ่มนักวิชาการและสังคมไทยเนี่ยนะเริ่มนะรู้สึกว่าพิษภัยที่มีมาจากการสูบบุหรี่เนี่ยนะ
ครับ อืม
มันเริ่มประจักษ์ชัด
ครับ
ขึ้นมาเรื่อยๆตั้งแต่ปัจนั้นเป็นต้นมาเนี่ยก็เริ่มมีการรณรงค์
อืม
นะรณรงค์เพื่อให้คนลดสูบบุหรี่นะครับ
ครับ
ซึ่งเกิดการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะ
ครับ
ในสังคมไทยเนี่ยนะร่วมสองทศวรรษตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา
อืม ครับ
จากตอนนั้นนี่ มีอัตราผู้สูบบุหรี่เนี่ยถึงร้อยละประมาณร้อยละสามสิบนะสำหรับกลุ่ม
โอ้โห
ผู้ใหญ่นะตั้งแต่อายุสิบห้าปีขึ้นไปเยาวชนถึงผู้ใหญ่นะตอนนั้นประชากรไทยเนี่ยประมาณ
ครับ
ร่วมร่วมหกสิบล้านคนนะห้าสิบกว่าล้านคน
ครับ อืม
ตอนนั้นอัตราผู้สูบบุหรี่เนี่ยนะจากข้อมูลที่เรามีเนี่ย
อืม
ประมาณสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
คิดเป็นจำนวนคนนี่ก็ประมาณร่วมร่วมเก้าล้านคนด้วยกันถือว่าเยอะนะครับถือว่าเยอะมากนะแต่ว่าจากการตื่นตัวนะของสังคมไทยเนี่ยนะ
ครับ ครับ อืม ครับ
ที่เริ่มมีการ รณรงค์กัน นะฮะของทุกฝ่ายเนี่ยนะ ให้ให้ให้ละลดเลิกการสูบบุหรี่
ครับ
ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาต่อเนื่องมาสองทศวรรษเนี่ยนะ มีอัตราการสูบบุหรี่ลดลงอย่างต่อเนื่อง
อืม
ร่วมสองทศวรรษด้วยกัน
ครับ
นะฮะลดลงมาจนถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
จากเดิม สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
หรือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรไทย
ครับ ก็ถือว่าเยอะนะฮะ
ก็ถือว่าเยอะเนื่องจากว่าตอนหลังนี่ประชากรไทยก็มีจำนวนเยอะขึ้นนะค่อนข้างมาก
หายไปหนึ่งในสาม อืมแต่เราสู้เราสู้ได้แข็งแรง
ใช่ครับใช่ครับนะ
ครับครับ
อันนี้ก็คือความเป็นมาของสถานการณ์การ สูบบุหรี่นะที่ที่ตอนนี้นะดูเหมือนจะ
ครับ
มีพื้นที่สำหรับคนสูบบุหรี่น้อยลงนะฮะนะ
ครับครับ
ครับ
แต่ว่ามันมาถึงในยุคที่สองผมเข้าใจว่าผมคุยครับก่อนเข้ารายการเนี่ยก็คือว่าไม่มีความยากก็คือว่าเราเราทำให้คนคนขายบุหรี่เนี่ยขายได้น้อยลงบุหรี่เนี่ยออกมาน้อยลงแต่ว่าในขณะเดียวกันเขาพยายามที่จะรักษายอดขายของเขาเขาไปเจาะคนรุ่นใหม่ไปเจาะวัยรุ่นไปเจาะสุภาพสตรีมากขึ้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นความท้าทายที่ยากมากๆใช่ไหมฮะ
ครับเป็นเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ
ครับ
ก็คือ ในช่วงประมาณสักทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยเราพูดถึงแต่ปี
ครับ
สองพันห้าร้อยสิบเก้า ใช่ไหมที่มีการตื่นตัวกันขนาดใหญ่เนี่ยนะ
อืม
ก็ลดลงมาตลอดนะถึงร่วมสองทศวรรษด้วยกัน
ครับ
แต่ในช่วงประมาณสิบปีนะหลังๆเนี่ยนะ
อืม ครับ
เรื่องของอัตราการสูบบุหรี่เริ่มเริ่มเหมือนกับนิ่งอยู่กับที่นะซึ่งซึ่งก็คงมาจากหลากหลายปัจจัยอ่ะ
อืม ครับ
อย่างที่คุณพิรักษ์พูดถึงเมื่อสักครู่นะเรื่องของ
อืม
มาตรการทางการตลาด
อืม
กลยุทธ์ทางการตลาดนะ
ครับ
ก็อาจจะเปลี่ยนไปนะครับเพราะว่าเรื่องเรื่องของบุหรี่นี่ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นธุรกิจ
อืม ใหญ่มากข้ามชาติ
นะที่ที่ที่ใหญ่มากธุรกิจข้ามชาตินะก็อาจจะมีกลยุทธ์ที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม
ครับ ครับ
นะซึ่งซึ่ง ก็ก็ส่งผลนะฮะส่งผลนะฮะต่อเรื่องอัตราลดการสูบบุหรี่เนี่ยที่
ครับ
ไม่ได้ลดลงเร็วเหมือนในช่วงที่ผ่านมานะ
ครับ
แต่ก็คงจะเป็นปัจจัยหนึ่งนะในหลายๆปัจจัย
อืม ครับ
ซึ่งซึ่งผมก็เชื่อว่านะเชื่อว่าในซีกของผู้สูบบุหรี่เองนะนอกเหนือจากเรื่องของตลาดที่กลยุทธ์อาจจะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ก็อาจจะมีมุมมองทัศนะอะไรต่างๆนะที่อาจจะมาจากเรื่องของ การรับรู้ข้อมูลข่าวสารนะที่แตกต่างมาจากเดิม
อืมพิษภัยของมัน ครับ
นะรู้เร็ว รู้ด้านบวกด้านลบอะไรต่างๆเนี่ยแตกต่างรวมทั้งเรื่องของ
ครับ
พฤติกรรมการใช้ชีวิตนะ
ครับ อืม
มุมมองทัศนะชีวิตที่อาจจะเปลี่ยนไปไปไปจากเดิม
ครับ
นะเด็กๆเดี๋ยวนี้อาจจะมีความคิดอ่านที่เป็นอิสระนะไปจากเดิมนะซึ่งซึ่งอันนี้ก็เกิด
อืม
พฤติกรรมความเสี่ยงทางด้านสุขภาพเนี่ยออกมาหลายเรื่องหลายราวนะอย่างเช่นเรื่องของพฤติกรรม เรื่องทางทางทางเพศนะ
ครับ
เรื่องของพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่ค่อนข้างจะเสี่ยงโลดโผนอะไรต่างๆหลายเรื่องหลายอย่างรวมไปถึงเรื่องของการบริโภคอาหารต่างๆเนี่ยก็เปลี่ยนไปซึ่งก็มีผลต่อเรื่องของการบริโภคบุหรี่ด้วยการสูบบุหรี่ด้วย
สุ่มเสี่ยง ครับ อืม ครับ
นะที่ดีนี้เด็กอาจจะทั้งๆที่รู้นะว่ามีพิษภัย นะที่ค่อนข้างจะมากหลายเรื่องหลายอย่างที่เกิดขึ้นกับการสูบบุหรี่เนี่ยก็ยังอยากจะท้าทายนะอยากจะลองอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งก็อาจจะเป็นปัจจัยอันหนึ่งนะนอกเหนือจากเรื่องของกลยุทธ์ทางการตลาดที่เปลี่ยนไปจากเดิมครับ
ครับ อืม ครับ ครับทีนี้เราจะสู้กับเขายังไงครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยกฎหมายของเราก็ถือว่าไม่ธรรมดาโอ้ฉลากอะไรเนี่ยนี่เราเราถือว่าเราก้าวหน้ามากที่สุดแห่งหนึ่งในโลกแล้วก็ผมไปที่ที่กัมพูชาขายบุหรี่มีพริตตี้มาขายบุหรี่ด้วยซ้ำไปแล้วก็ยังในญี่ปุ่นมีตู้ขายบ้านเรานี่ห้ามโชว์ห้ามห้ามมีอะไรที่มันดูไม่ดีต้องเยอะแยะแต่ที่ผ่านมาก็ดูเหมือนว่าเราเข้มงวดมากแต่ว่าเราก็พยายามที่จะเข้มงวดมากขึ้นเพื่อดูแลสุขภาพคนไทยด้วย
ครับ
กฎหมายที่มีการเปลี่ยนแปลงมีอะไรที่เป็นนัยยะสำคัญและอยากจะสื่อสารบ้าง
เนื้อหาสาระสำคัญที่เพิ่มเติมมาจากกฎหมายฉบับเดิมเนี่ยนะ
ครับ
หลักๆนี่มี มีอยู่เพียงแค่ห้าเรื่องนะด้วยกันนะครับก็อันแรกก็คือเอ่อเรื่องของนิยาม
ครับ ครับ
นะนิยามศัพท์ของคำว่าผลิตภัณฑ์ยาสูบเนี่ยนะอันนี้
ที่ผ่านมาจะเป็นมวลเป็นอะไรแบบนั้น
ใช่ครับก็คือบุหรี่อย่างที่เราคุ้นเคยรู้จักกันนะแต่ว่าครั้งนี้เนื่องจากว่าเอ่อเรื่องของตลาดยาสูบเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมากนะก็ร่างกฎหมายฉบับใหม่เนี่ยก็ตั้งใจจะให้ครอบคลุมไปถึงผลิตภัณฑ์รูปแบบใหม่ๆอย่างเช่นเนี่ยบารากูเนี่ยนะที่ที่ได้ยินกันบ่อยๆในช่วงหลังนะ
ครับ ครับ อื ม ครับ บุหรี่ไฟฟ้าด้วยไหมฮะ
รวมไปถึงบุหรี่ไฟฟ้านะครับนะซึ่งก็ถือเป็นผลิตภัณฑ์ที่นับรวมนะอยู่ในร่างกฎหมายฉบับใหม่ครับ
อ่า เป็นยาสูบด้วย เออ แล้วก็มีโทษต่อร่างกาย
ครับ
เรียกว่าเหมือนกัน มากน้อยไม่รู้แต่มีโทษเหมือนกัน
บางบางชิ้นอาจจะมีมากกว่านะบุหรี่ที่ที่ที่รู้จักกันนะ
โอ้ ครับ
นะอยู่ที่ซ้ำไปนะครับนะ
ครับ
ประเด็นที่สองคือเรื่องของเพิ่มอายุขั้นต่ำนะที่สามารถ เข้าถึงบุหรี่หรือไปซื้อบุหรี่ได้จากแต่เดิมเนี่ยจำกัดไว้ที่สิบแปดปี
ครับ อืม
นะ ใหม่เนี่ยเราตั้งใจจะให้ ยี่สิบปีนะเป็นขั้นต่ำนะอันนี้ก็ถือว่าเป็น
อืม อืม
เรื่องของอายุของผู้ที่สามารถเข้าไปซื้อบุหรี่ได้นะครับ
แต่ปัญหาบางทีมันก็ขึ้นอยู่กับการบังคับใช้ด้วยนะฮะ เพราะบางทีพ่อให้ลูกไปซื้ออะไรไปซื้อ แต่แต่ว่าตัวกฎหมายขยับละ แต่การบังคับก็เป็นอีกเรื่องที่ต้องไปนั่งดูกันให้เข้มงวดด้วย
นะอันนี้ต้องต้องเอ่อทางครอบครัวต้องให้ความสนใจนะ
ครับ
ให้ความร่วมมือด้วยเพราะว่าเรื่องพิษภัยของบุหรี่นี่ ถ้าเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันมีต่อเนื่องไปยาวนานมากอาจจะตลอดชีวิตของเด็กเลยก็ได้นะครับครับเรื่องถัดมาคือเรื่องของการกำหนดสถานที่
อืม ครับ
ห้ามขายผลิตภัณฑ์ยาสูบ
อืม อืม
นะซึ่งซึ่งแต่เดิมนี้ก็ไม่ได้กำหนดไว้ในกฎหมาย
อืม
นะแต่ตอนนี้ไปก็จะมีระบุนะฮะอย่างเช่น ในสถานที่นะฮะที่ที่เด็กนะมีโอกาสสูงมากที่จะ ได้พบได้เห็นนะครับอันนี้ก็ได้ง่ายนะอันนี้ก็จะกำหนดไว้เลยนะครับ
อืมอืม ครับ
ครับพวกโรงเรียนสวนสัตว์อะไรเนี่ยนะที่เด็กเล็กเยาวชนนี่
อืม
มักจะ
เข้าถึงได้ต้องไม่ให้ถึง
เข้าถึงได้ง่ายนะครับก็ไม่ควรจะปรากฏนะครับอยู่ในสถานที่ต่างๆเหล่านี้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ถัดมาที่สำคัญก็คือเรื่องของการกำหนด มาตรการห้ามแบ่งนะแบ่งซองขายนะครับซึ่งซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่ทำให้เด็กเนี่ย
อืม
สามารถที่จะซื้อหาได้ง่ายนะตามกำลังซื้อของ
เงินในกระเป๋า
ของ ขับตามของเงินในกระเป๋า
กังวลไหมครับ เพราะเรื่องหลายๆเรื่องเนี่ยเริ่มเริ่มแล้วก็เดินหน้ามาจากทางสาธารณสุข แต่ว่าบางเรื่องในการบังคับใช้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพราะว่า
ต้องอาศัยความร่วมมือกันหลายฝ่ายจริงๆนะเรื่องนี้ถือว่าเป็นปัญหา
เพราะแบ่งขายเนี่ยเราก็เห็นขายกันอยู่เยอะแยะอยู่เต็มไปหมดกระจายกันอยู่เต็มไปหมดเลย
ครับ
แต่ว่าอย่างน้อยเราต้องเริ่มต้นกันว่ากฎหมายมันเดินละบังคับใช้เราต้องหนุนให้มันเดินไปตามนั้นด้วย
ครับครับคือคือต้องเข้าใจนะว่าเรื่องพวกนี้นี่มันจะมีผลเป็นอย่างมากนะต่อต่อเรื่องของการ
อืม ครับ
ให้ อะไรเด็กนะ
อืม
มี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 โอกาสเข้าถึงบุหรี่นะครับนะถ้าถ้าช่วยกันก็จะลดลดจำนวนนักสูบหน้าใหม่นะได้ได้ได้ดีทีเดียวนะครับ
ครับ
ท้ายสุดก็คือเรื่องของการกำหนดมาตรการห้ามตั้งแสดง ตัวผลิตภัณฑ์หรือสินค้าเนี่ยนะ ตามจุดที่จำหน่ายนะครับ
ข้อสุดท้ายนี่ถือได้ว่าพยายามที่จะให้คนนึกถึงบุหรี่น้อยที่สุดมีการเพิ่มความเข้มงวดในเรื่องของการ การตั้งโชว์การโฆษณาหรืออะไรก็ตามถ้าให้รู้สึกว่ามันเหมือนเป็นการขายโฆษณาตัวเองเนี่ยเรื่องนี้นี่เขาเข้มงวดมากเลยล่ะ
อันนี้ก็คือก็ห้ามตั้งแสดงนะ
ครับ
รูปร่างลักษณะของผลิตภัณฑ์ยาสูบตรงที่เป็นจุดขายนะครับ
อืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่เข้มงวดขึ้นมาหน่อยนะครับ
ครับก็เชื่อว่าน่าจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้คนเข้าถึงได้น้อยลงนะ
ครับ
ท่านครับพี่น้องเกษตรกรที่เขาขายที่เขาปลูกใบยาสูบอยู่หลายคนก็มีความกังวลว่าเขาจะจะจะขาดรายได้หลังจากที่มีกฎหมายแบบนี้เนี่ยเราเดินหน้ายังไงบ้าง
ผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าพี่น้องเกษตรกรที่เป็นชาวไร่ยาสูบเนี่ยนะฮะ
ครับ
ยังคงจะรับการดูแลนะสนับสนุนจากทางหน่วยงานของราชการนะที่เคยดูแล
อืม
พี่น้องเกษตรกรกลุ่มนี้อยู่นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปลูกขายใบยาสูบนะที่ยังคงทำได้ต่อไปเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
เรื่องของการได้รับการสนับสนุนเมล็ดพันธุ์การได้รับการสนับสนุนยาฆ่าแมลงปุ๋ยนะรวมไปถึงการได้รับคำแนะนำการปลูกใบยาสูบ
อืม อืม
นะครับได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษเนี่ยนะซึ่งซึ่งที่ผ่านมาก็มีกลไกนะที่ดูแลในเรื่องนี้อยู่นะครับรวมไปถึงเรื่องของยังสามารถที่จะเข้าไปติดต่อเข้าพบขอคำปรึกษานะครับในเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการ ทำ เกษตรกรรมในเรื่องนี้อยู่ต่อไปเหมือนที่ผ่านๆมานะครับ
คือคือใครทำก็คือทำเหมือนเดิมแต่ว่าในส่วนของมาตรการในการคุมเข้มนักสูบหน้าใหม่อันนี้เราก็ทำแต่ว่าพี่น้องเกษตรกรก็ยังคงได้รับการดูแลได้รับการช่วยเหลือในแบบที่เขาเป็นแบบนั้น
ครับ ถือว่าเป้าหมายของการออกกฎหมายนะที่ที่มีการปรับปรุงใหม่เนี่ยนะมุ่งไปที่การปกป้อง
อืม อืม
นักสูบหน้าใหม่
ครับ
ซึ่งถือเป็นเยาวชนนะที่จะเป็นกำลังอันสำคัญของประเทศชาติบ้านเมืองต่อไปนะเป็นสำคัญรวมไปถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์ยาสูบใหม่ๆนะซึ่งตอนนี้นี่ก็เข้ามาในรูปแบบต่างๆนะซึ่งไม่เหมือนเดิมซึ่ง
ครับ
มันสุ่มเสี่ยงมาก ที่จะทำให้เด็กและเยาวชนนะซึ่งถือเป็นกลุ่มเสี่ยงสำคัญเนี่ยนะฮะ
ครับ
ไปรับเอามาแล้วก็กลายเป็นผู้ ติดบุหรี่นะอย่างต่อเนื่องไปตลอดชีวิตครับ
ครับ ท้ายที่สุดนี้มีมิติที่อยากจะบอกถึงหลายๆคนเพราะว่าบางคนเข้าสู่ เข้าสู่การเป็นนักสูบแล้วเนี่ยกระบวนการในการที่เราจะช่วยเหลือเป็นกำลังใจหรือแนวทางในการแก้ไขปัญหาทางกระทรวงสาธารณสุขโดยขั้นตอนโดยกระบวนการณตอนนี้เรามีเครื่องมืออะไรบ้างที่จะเป็นเป็นเพื่อนเขาเป็นทางออกให้เขาบ้างครับ
ตอนนี้นี่เรามี คลินิกนะ
ครับ
ช่วย เลิกสูบบุหรี่เนี่ยนะ
ครับ
อยู่ในหน่วยบริการของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยร่วมเก้าร้อยกว่าแห่งด้วยกัน
โอ้
ครับ
อืม
ก็มีทั้งคลินิกที่ช่วยให้คำแนะนำนะฮะ
ครับ
ดูแลทั่วๆไป
ครับ
จำนวนหนึ่งนะครับแล้วก็มีคลินิกที่ให้บริการพิเศษ
ครับ
จะมีเรื่องของการให้ยาตามการวินิจฉัยของแพทย์ด้วยนะเพื่อเพื่อทำให้การลดสูบบุหรี่เนี่ยสามารถกับกับมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะก็มีกระจายอยู่ทั่วไปทั่วทั้งประเทศนะครับครับแล้วนอกจากนี้เราก็มี
ครับ บางอย่างต้องใช้ยา
สายด่วนนะ
ครับ
ที่เรียกว่า Quit Line หนึ่งหกศูนย์ศูนย์เนี่ยนะที่สามารถที่จะโทรเพื่อขอรับคำแนะนำ
ครับ อืม
นะว่าจะ ทำยังไงดีนะถึงถึงจะเป็นขั้นตอนที่นำไปสู่การ เลิกนะบุหรี่ได้นะครับ
ครับ คนรอบข้างจะมีส่วนช่วยให้กำลังใจหรือว่าคอยที่จะให้คำแนะนำตรงไหนได้บ้างครับ
อันนี้สำคัญ นะอันนี้สำคัญมากนะครับนะก็คือตั้งแต่ ภายในบ้านเองเนี่ยนะสิ่งแวดล้อมที่จะทำให้เด็ก ซึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยงสำคัญเนี่ยนะกลายเป็นผู้ติด บุหรี่เนี่ยนะซึ่งก็มีข้อมูลนะครับว่า เด็กและเยาวชน ในจำนวนสิบคนเนี่ยถ้า
ครับ
สูบบุหรี่นะเริ่มสูบบุหรี่ตั้งแต่นะยังเป็นเด็กเยาวชนมีโอกาสที่จะติดบุหรี่ไปตลอดชีวิตเนี่ยนะ
อืม
ถึงถึงถึงจำนวนเจ็ดในสิบนะคือประมาณ
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นั้นต้องต้องต้องพยายามนะอย่าให้มีสิ่ง แวดล้อม
ครับ
ที่จูงใจนะทำให้เด็กเนี่ยนะไปสูบบุหรี่ตั้งแต่ยังยังอยู่ในวัยเยาว์นะยังอยู่ในวัยเด็กครับ
ครับ ท้ายที่สุดในส่วนของรัฐโดยกระทรวงเนี่ยอยากจะฝากอะไร ถึงทุกคนที่มีส่วนในการที่จะช่วยกันในการที่จะทำให้บุหรี่เนี่ยอยู่ในสังคมน้อยที่สุดบ้างครับ
ก็คงต้องช่วยกันนะครับนะทุกฝ่ายนะครับเพราะถือว่าบุหรี่นี่ถือเป็นพิษภัยที่สำคัญมากต่อสุขภาพนะ
ครับ
เป็นสาเหตุสำคัญนะรองมาจากความดันโลหิตสูง
ครับ
นะที่ทำให้กลายเป็นโรคนะไม่ติดต่อเรื้อรัง
ครับ
ปีปีหนึ่งนี่มีคนป่วยคนตายนะจากพิษภัยของบุหรี่เนี่ยนะเยอะมากเลยทีเดียวแล้วก็ก่อให้เกิดความเสียหายนะทางเศรษฐกิจเนี่ยปีปีหนึ่งนี่คิดเป็นมูลค่าถึง เจ็ดหมื่น กว่าล้านบาทนะ
อือหือ
เป็นประมาณเจ็ด เจ็ด ประมาณประมาณจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของของจี
อืม
ดี พี ของประเทศนะครับซึ่งอันนี้คง ต้องต้องถือว่าเป็นปัญหาที่ที่ที่ใหญ่มากนะสำหรับสังคมไทย
ครับ
ทางทางด้านสังคมและเศรษฐกิจต้องอาศัยความร่วมมือกันหลายฝ่ายด้วยกันนะครับ มาตรการที่ทาง กระทรวงสาธารณสุขนะได้พยายามออกไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดบริการ
ครับ
ที่มุ่งนะ ไปเพื่อดูแลกลุ่ม เป้าหมายสำคัญเนี่ยนะ จัดคลินิกบริการจัด Quitline นะหนึ่งหกศูนย์ศูนย์รวมไปถึงมาตรการทางกฎหมายที่พยายามปรับปรุงเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยทั้งหมดทั้งหลายเนี่ยก็เพื่อ ลดปัญหานะที่เกิดขึ้นจากภัย ที่มาจากบุหรี่นะซึ่งซึ่ง อันนี้ก็ เป็นเฉพาะในส่วนของกระทรวงสาธารณสุข
ครับ
แต่ภาคส่วนอื่นนี่สามารถร่วมด้วยช่วยกันได้นะอย่างเช่นเรื่องของการจำหน่ายนะให้ถูกต้องตามแนวทางที่วางไว้หรือเรื่องของ
ครับ
การให้ความร่วมมือนะในเรื่องของการผลักดัน มาตรการอะไรต่างๆของภาคส่วนอื่นอย่างเช่นทางเกษตรกร ซึ่งซึ่งเกษตรกรที่ทำการเกษตรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของยาสูบเนี่ยนะจริงๆแล้วเนี่ยนะ
ครับ
จะไม่รับผลกระทบนะ อย่างที่
เป็นกังวล
เข้าใจกันนะครับนะมากมายนะอย่างอย่างอย่างที่เป็นข่าวกันนะครับ
ครับ ครับขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ และนี่คือเดินหน้าประเทศไทยนะครับกับความพยายามในการแก้ไขปัญหาเรื่องของการติดบุหรี่รวมไปถึงสถานการณ์ในภาพรวมนะครับซึ่งรัฐโดยกระทรวงนั้นเดินหน้าอย่างเข้มแข็งซึ่งประชาชนเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับในการที่จะร่วมเดินหน้าประเทศไทยวันนี้ผมและท่านทิบดีลาไปก่อนสวัสดีครับ
พี่น้องทั้งหลายเอาทิศ ฟังให้ชัด ฟังให้ดี มติครม.ฉบับประชาชน โดยกัมพูรัชนี ถ่ายทอดข้อมูลเล่าเรื่องข้อเท็จจริง
มติครม.ออกมาแล้วนะ
โอ
ถ้าโอนม้รดกทรัพย์สินให้คุณไม่เกินยี่สิบล้านไม่ต้องเสียภาษี
โอ้พ่อครับโอนมาเลยครับแต่นี่ไม่เอานะ
ได้ข่าวรัฐบาลเขาส่งเสริมให้คนมีลูกเยอะๆเหรอ
โอ้งั้นผมต้องไปปั๊มละมั้ง
งั้นฝากซื้อกาแฟแก้วหนึ่ง
ฟังแล้วจะดีกับตัวท่านเองนะครับ
ฟังให้ชัดๆนะคะในรายการเดินหน้าประเทศไทยทุกวันอังคารค่ะ
เริ่ม ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้นะครับ